มารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้ สวัสดีค่ะยายไหมมรกตค่ะ เหมือนเช่นเคยค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณพบกับไหม และวาไรตี้สีสันสดใส วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลัง วาไรตี้ที่จะทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณสดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ วันนี้ไหมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ The Connection รัชดานะคะ เพราะว่าเรามีนัดกับนักธุรกิจ ซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจคนดังของจังหวัดบึงกาฬ ถ้าพูดชื่อแล้วเนี่ยคนบึงกาฬจะต้องรู้จักและรองอ๋อแน่นอน เพราะว่านักธุรกิจนะคะ คนดังๆของจังหวัดบึงกาฬในแถวหน้าเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ท่าน และท่านคนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไหมก็เลยมีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์นักธุรกิจคนดังนะคะ เขารอไหมอยู่ด้านนู้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะ ไปพบเขาเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะแขกรับเชิญคนดังนะคะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจคนดังแห่งจังหวัดบึงกาฬก็นั่งอยู่กับไหมแล้วค่ะ ดรบุญมาพันดวง ประธานบริหารบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณบุญมานะคะ
ครับผม
ไหมบอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าคุณบุญมาเนี่ยเป็นนักธุรกิจคนดัง เรียกว่าเป็นระดับแนวหน้าเลยของจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าคุณบุญมาจะต้องทำธุรกิจมากมายหลายอย่างรบกวนบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง
ครับธุรกิจหลักๆที่ทำก็คือเรื่องของการสื่อสารวิทยุ ก็คือวิทยุชุมชน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็มี ในจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ทั่วประเทศประมาณ สองร้อย กว่าสถานีครับ
นี่คือที่คุณบุญมาดูแลอยู่หรือที่ทำอยู่คะ
ที่ที่ดูแลนะครับในการของการทั้งเช่าแล้วก็ทั้งของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ของทีมงานครับ
อ่า โอ้โห นั่นหมายขอถามเจาะลึกเกี่ยวกับของธุรกิจที่มันเป็นสื่อวิทยุหน่อยค่ะว่าตอนนี้มีคลื่นไหนอะไรยังไงมีจัดเองด้วยไหมคะ
ครับ ครับ ผมจัดเอง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือมีธุรกิจหนึ่งที่มันเป็นของเราด้วยที่เป็นธุรกิจอาหารเสริมแล้วก็จัดอีก
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ จัดรายการ
ส่วนใหญ่คลื่นวิทยุคลื่นไหนยังไงคะ
เกือบภาคอีสานนี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็ภาคเหนือบางภาคเหนือนี่อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางนี่ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีวิทยุทุกทุกอำเภอทุกจังหวัด
อ๋อ ค่ะ
ที่ออกอากาศและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนมาก
แล้วเนื้อหารายการในการจัดวิทยุล่ะคะคุณบุญมาเราเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็คือเนื้อหาของรายการของผมก็จะเน้นไปที่หนึ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรม
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีพวกละคร
อืม
ละครเกศทิพย์ ซึ่ง แต่ก่อนเคยโด่งดังในวิทยุภาค เอ เอ็ม ทรานซิสเตอร์ ผมก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มา
ที่เขาเรียกกันว่าละครวิทยุใช่ไหมคะ
ใช่ละครวิทยุของเกศทิพย์นี่ผมจะซื้อลิขสิทธิ์มาก็คือ อ่าลิขสิทธิ์เป็นของเรา มาเปิดให้คนฟัง
อืม
ละครเกศทิพย์แล้วก็เรื่องเล่าต่างๆ แล้วก็หมอลำหมอลำกลอนหมอลำเรื่องต่อกลอน
ค่ะ อืม
แล้วก็เพลงลูกทุ่งเก่าๆเพลงลูกกรุง
ทำงานเยอะมาก
ครับ
ทุกช่วงเวลา
ทุกช่วงเวลา
แทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยในความรู้สึกใหม่แต่ว่าจริงๆคือคุณผู้ชมค่ะคุณบุญมานี่นะคะออร่ามากแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอีกหนึ่งเลยที่เราเกี่ยวข้องกับหนึ่งธุรกิจของคุณบุญมาที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณบุญมาเองก็คือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นน้ำสาหร่ายแดง
ครับ ครับ ครับ
ทริปเปิลดีต้องมีกล่องสีเขียวด้วย
ครับกล่องสีเขียวครับตัวนี้ครับน้ำสาหร่ายแดง Triple D พรีเมียม กล่อง
พรีเมียม
ครับพรีเมียมคุณภาพกล่องสีเขียว
ค่ะ
ซึ่งจะมีสารเขาเรียกว่าสารแอสตาแซนทินที่เป็นสารที่
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์วิจัยออกมาแล้วคือสารที่ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ขับอนุมูลอิสระที่เยี่ยมที่สุด
ค่ะ
ในบรรดาการขับอนุมูลอิสระในขณะนี้
อืมค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนผสมของเราดีนี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราขายดีมากๆคุณผู้ชมขาขายดีมากแล้วก็โด่งดังมากๆด้วย
ครับ ครับ
เพราะอะไรคะคุณบุญมาทำไมของเรา product ของเราถึงแบบปังขึ้นมา
ก็คือผมว่าคุณภาพขั้นตอนการผลิตแล้วก็ส่วนผสมที่ลงตัว
ค่ะ ค่ะ
อย่างมีเห็ดหลินจือแดงมีกระดูกอ่อนปลาฉลามสกัดมีน้ำแอปเปิลเขียวอะไรผสมเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็พอกินเข้าไปมันก็คือคนเราเมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นก็คือเกิดจากการทานอาหารหรือว่าอากาศที่เราหายใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าสู่ร่างกายเรา
อืม
แล้วไม่ถูกขับออกมันก็ตกค้างในร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายของคนเรานี่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
มันเหมือนมีสารตกค้างอยู่ในร่างกายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอพอกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะขับเลย
อือฮึ
ก็คือวันแรกอาจจะ ขับถ่ายทั้งคืนเลย
อ่าฮะนี่คืออาการปกติใช่ไหมคะ
แต่ไม่เหนื่อย อาการปกติที่ที่ทานเข้าไปแรกๆบางคนอาจจะปัสสาวะทั้งคืนบางคนอาจจะปวดตามจุดหรือว่าเกิดตุ่มผื่นคันก็แล้วแต่คนไม่เหมือนกันครับ
อืม อ่า
นะก็จะจะอยู่ตรงนี้พอพอพวกเหล่านี้ถูกขับออกก็จะเกิด มันโล่งร่างกายมันโล่งสมองอะไรทุกอย่างมันโล่งคนก็เลย
ค่ะ
นิยมกินกัน
เป็นเครื่องดื่ม
เป็น
เป็นเม็ดหรือยังไงคะ
เราขออนุญาตในนามของ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพเป็นน้ำครับรูปแบบน้ำน้ำ
อ่าค่ะ
น้ำผสมสมุนไพร
เป็นการดูแลสุขภาพเนาะเพราะเดี๋ยวนี้จริงๆได้ทุกเพศทุกวัยทุกทุกรุ่นอายุเลยไหมคะ
ครับ ครับ ครับได้ทุก ชัดทุกเพศทุกวัยทุกอายุ
คุณผู้ชมค่ะเขาโด่งดังมากเลยนะคะน้ำสาหร่ายแดงนี่นะคะโด่งดังถึงขนาดที่มีคนก๊อปปี้
ครับลอกเลียนแบบก๊อปปี้ทั้งรูปแบบกล่องทั้งขนาดบรรจุอะไรต่างๆหรือว่าเขาก็อาจจะได้เห็นกระแสของคำว่าน้ำสาหร่ายแดงเนี่ย
แดงค่ะ
ดังคนซื้อกินดีเขาก็มาทำใกล้เคียงเพื่อ
อ่า
จะให้คนสับสน
ทีนี้ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะ ว่าถ้าอยากจะดูว่าน้ำสาหร่ายแดง Triple D พรีเมียมกล่องสีเขียวนี่นะคะเขาดูยังไงว่าของเราเป็นของแท้ให้สังเกตตรงไหนบ้างคะ
ครับอันดับแรกคือลักษณะของกล่อง
ค่ะ
กล่องนะครับกล่องคือลักษณะนี้จะมีของเราลักษณะนี้แต่ถ้าสีอื่นเนี่ยไม่ใช่นะครับแล้วก็ขนาด
อืม
ขนาดก็คือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีแล้วก็
ค่ะ
มีและก็สำคัญคือสติกเกอร์ต้องมาติดเพิ่มนี่ตัวนี้ครับถ้าไม่มีสติกเกอร์
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่งั้น
ครับ
ก็ดูแบบเหมือนของคนทั่วไปเขาจะเลียนแบบได้
ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้คือสติกเกอร์นี่ผมจะทำผลิตมาจะรู้ว่าแท้หรือปลอมอยู่ตรงนี้แต่แต่ไม่ได้เปิดเผยในตอนตอนนี้ครับแต่ว่าเรารู้รู้นะครับเราจะรู้นะครับวิธีการตรวจครับ
ค่ะ ฮะ ค่ะ ค่ะ ขายทำมาขายดิบขายดีจนถึงขนาดผลิตไม่ทัน
มีบางช่วงก็ครับมีบางช่วงที่ผลิตไม่ทันต้องรอกันคนขายต้องมานั่งเฝ้านั่งรอเป็นคืนสองคืนรอจากโรงงานก็คืออาจจะเป็นหนึ่งคนที่กินแล้วก็บอกปากต่อปากว่าคนกินเป็นร้อยๆขวดเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณบุญมา ค่ะ อืม อืม
คนเฒ่าคนแก่ตามบ้านนอกที่ดื่มน้ำสาหร่ายแดงนะครับลักษณะ หน้าตาผิวพรรณเนี่ย จะดูแตกต่างกับคนที่ไม่กินนี่ชัดเจนเลย
ทีนี้ถามหน่อยค่ะว่าแล้วเราเราเอาชนะคู่แข่งเราแบบตีของปลอมมาได้ไงโอเคไหมรู้ด้วยคุณภาพ แต่ในช่วงที่ของปลอมแบบวางก๊อปปี้เราเกินกัดเราเราทำยังไง
ครับ
ให้เราฉีกออกมา
อ่า ก็ประกาศวิทยุว่าศูนย์จำหน่ายเรา
ค่ะ อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปวางขายสินค้าร่วมกับยี่ห้ออื่นบริษัทอื่นหรือที่อื่นก็ต้องเป็นศูนย์จำหน่ายของเราโดยเฉพาะ
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดอำเภอนั้น
ค่ะ
ครับเพื่อแก้ปัญหา
คือต้องมาที่ศูนย์เลยถึงจะได้มั่นใจได้เลย
ครับที่ศูนย์จำหน่ายหรือให้ตัวแทนไปส่งถึงบ้านเลย
ค่ะ
ถ้าโทรเข้า call center ก็จะไปส่งถึงบ้านเลย
แสดงว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายด้วย
ครับ
แล้วก็มีขายที่ศูนย์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ และในอนาคตคุณบุญมาค่ะ อันนี้ของเราถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
success อนาคตอาจจะมีออก Product อื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้ product ของในบริษัทของเราที่เด่นๆก็จะมีน้ำสาหร่ายแดงและก็ต่อมาก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
บี ไอ Star ครับ
ค่ะ
บี ไอ Star นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสายตา
อ๋อ ใช่ทุกวันนี้ดวงตาเราใช้เยอะมาก
ใช่ครับบำรุงสายตาเกี่ยวกับป้องกันสายตามีปัญหาแล้วก็ประเภทต้อต่างๆตัวนี้ครับได้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวตัวสินค้าตัวที่สองที่ขายดีแต่เพิ่งเปิดตัวได้ประมาณปีกว่าๆ
อ๋อ feedback เป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีครับ
happy เนอะใช่ไหมคะแล้วกลุ่มลูกค้าของเราอะคะ
ครับ ครับ กลุ่มลูกค้าก็คือส่วนมากก็จะคนคนแก่และตอนนี้เขาก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์พวกอะไรเนี่ยก็ซื้อกินเยอะ
อืม ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ ให้คุณบุญมานะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับ product และผลิตภัณฑ์ น้ำสาหร่ายแดง
ครับ
Triple D พรีเมียมกล่องสีเขียวหน่อยค่ะ
ครับก็คืออยากจะฝากไปถึงผู้ที่อยากจะทดสอบทดลองดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ นะก็คือน้ำสาหร่ายแดงทิพดีพรีเมียมกล่องสีเขียว บี ไอ Star และก็ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่กำลังจะเปิดเปิดตัวแล้วครับตอนนี้วางขายแล้วก็คือเรือฟ้าเป็นอาหารเสริมของสุภาพสตรี
อ๋อ
ครับเลอฟ้า
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะถือว่าโชคดีมากๆที่ใหม่ได้มีโอกาสนะคะมาสัมภาษณ์คุณบุญมาที่ The Connection รัชดาเพราะว่าคุณบุญมาเองวันนี้จะเข้ารับรางวัลด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะรบกวนถามนิดนึงเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ Product ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสินค้ายอดเยี่ยมสินค้าดีเด่นนะครับ
อ๋อ นี่แหละค่ะนอกจากคุณบุญมาเองนะคะก็จะเป็นบุคคลที่การันตีได้ถึงสินค้าแล้วดูจากสุขภาพดูจากราศีดูจากออร่าแล้วรับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อสุขภาพแน่นอนและที่สำคัญยังมีรางวัลการันตีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใหม่และทีมงานจะต้องขออนุญาตติดตามเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศด้วยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะดรบุญมาพันดวงนะคะที่ได้เสียสละเวลาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ